อ้าวมาเบิงมาเบิงแม่บุกมาเบิงใกล้ๆคันเจ้าเฮ็ดแซ่บข่อยไปซื้อ
เออ แซ่บแท้แล้ว
แม่น คันว่าแซ่บบ่ไปซื้อ
แม่น
น้ำ10 ลิตรเกลือ4 กิโลดิ
ตัวเละตัวเละ
น้ำ 10 ลิตรเกลือ4 กิโล
เกลือสิโลต่อปลา10 โล
อ๋อวิธีเฮ็ดปลาส้ม
ละลายน้ำเกลือก่อนจ้ะ
วิธีเฮ็ดปลาส้ม
นี่ตลาดพยาบาลล้างมือแล้วบ่ค่ะล้างแล้วค่ะล้างแล้ว
แรกๆเขาก็ แรกๆเขาก็ใส่วิธีการวัดวิธีการตวงเพราะว่าเฮายังบ่รู้สูตรแต่บัดนี้พอเฮาเฮ็ดไปเฮาเริ่มมีประสบการณ์เฮาก็กาเอาก็ได้
นี่ตลาดที่เราขันจะไปฝากยายตามขาย ไปฝากแม่ตือ สหการบ้านเชียน้ำหุ่นน่ะ3 ล้าน
โอ้ยเพิ่มมันเป็นข้าวมันเป็นสมก่อน
จะเพิ่น
โลหาของ
เป็น
ว่าก็จะซื้อปลานะผู้ใหญ่บ้าน
ขายแล้ว
ใจเย็น
ทำปลาเฮาฮอด10 โล
อันลดตาม
การลดลงจ้ะ
รถตามสวน
สัดส่วนตามสัดส่วน
สมมติว่าปลา5 โลเกลือก็ต้องเหลือ2จ้ะน้ำก็เหลือ5
รถตามสวน
โอ้บ่เอา
สมมุติเนาะสมมุติว่าเฮาย่านน้ำเกลือเฮาเนี่ย
แม่คือบ่เอาสิว่าซั่น
อันนั้นเฮาผสมน้ำเกลือไว้ก็ได้ผสมน้ำเกลือเกลือกับน้ำมันบ่เป็นหยังเด้แม่นบ่
แม่น
เขาก็สามารถผสมไปได้เนาะ อันนี้เกลือบ้านดุงนะคะ
น้ำ 10
เกลือบ้านดุงค่ะ
แต่ว่าเกลือบ้านผือเฮาก็ใส่ได้
แม่น
ใส่ปลาจากโลไป
เรือมันดุมก็ใส่ได้อยู่กันละ
วันนี้ใช้ปลา 10 กิโล
ปลา10 กิโล
ที่นี่เขาจะไม่แบ่งเฮ็ดเป็นสองสูตรเพราะว่าสูตรน้ำเกลือน่ะแซ่คือกัน
ปลา
แต่ว่าเวลาคั่นเขาสิไปแบ่งออกอีกเป็นสองสูตร
ถ้าปลาตะเพียนนี่คือกันปลาตะเพียน
เดี๋ยวถามอาจารย์มึง
ปลาแต่ละอันกะสีสูตรต่างกันตรงที่ถ้าปลาตะเพียนมันก็สิโตใหญ่ขึ้น
แม่น ปลาตะเพียนตัวใหญ่กว่านี้
จ้าอันนี้มันปลาโตน้อย จังซี่นะคะ
อันนี้วิธีแช่
ปลาใส่นี่สูตรนี่ เดี๋ยวบัดนี้ตอนบ่ายอันอาจารย์เพิ่นมาเข้าถาสอเพิ่นเด้อ
สอบไปที่นี่
ถาสอว่าป่าถ้าป่าใส่ใหญ่กว่านี้ใส่น้อยกว่านี้ใส่ซ้ำนี่ต้องใส่สูตรใด จ้ะ บัวค่ะบ่แม่นอาจารย์
สอบอันบ่ได้บ่
ถามบ่ได้บ่
ส่วนมากปลาตะเพียนน่ะมันจากเก็บตัวใหญ่ๆกินอยู่ไว้กิน
แม่น
เนาะ
อยู่
ถาสอบ่แต่ก็สั่นเฮาสิตั้งใจเรียน
ถ้าปลาตะเพียนก็สิใส่อีกสูตรหนึงถ้า
เรียนเลยเด้อ
ปลานิ่นที่มันจะโตใหญ่ขึ้นเพิ่นก็สิใส่อีกสูตรหนึง
โอเค
แล้วแต่เขาเอิ้นว่าหยังแล้วแต่ขนาดปลา
เอาซ้ำนี่ นี่วิธีแช่
แช่น้ำเกลือไว้จ้ะตอนบ่ายเฮาก็สิคั้น
2 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ วัดซัน
เฮ้ยดิ
ไปกินข้าวก่อนจ้ะบัดนี้อันนี้แล้วแล้วเนาะ
ไปกินข้าวจ้า
โอเคครับ
แล้วกินข้าวก่อนจ้ะบัดนี้
วิธีแช่
ข้าวค่ะ
ปลาใหญ่กว่านี้ก็
แช่ปลาส้ม
แม่นบ่วัน
คือจังเจ้าจังสิล่ะยาม